มคอ 5 รายงานผลการดำเนินการของรายวิชา เป็นการรายงานผลการจัดการเรียนการสอนของอาจารย์ผู้สอนในแต่ละรายวิชาเมื่อสิ้นภาคเรียน เกี่ยวกับภาพรวมของการจัดการเรียนการสอนในวิชานั้นๆ ว่าได้ดำเนินการสอนอย่างครอบคลุม และเป็นไปตามแผนที่วางไว้ในรายละเอียดของรายวิชาหรือไม่ และหากไม่เป็นไปตามแผนที่วางไว้ ต้องแสดงเหตุผลและข้อเสนอแนะในการปรับปรุงจัดการเรียนการสอนของรายวิชาดังกล่าวในครั้งต่อไป โดยอาจารย์สามารถบันทึกมคอ 5 ได้ หลังจากยืนยันการส่งมคอ 3 เรียบร้อยแล้ว โดยมีขั้นตอนการบันทึกข้อมูลง่ายๆ ดังนี้ เข้าสู่ระบบได้ที่เว็บไซต์ http://tqf.buu.ac.th ป้อนรหัสผู้ใช้และรหัสผ่านที่ได้รับจากสำนัก ComputerBurapha เมื่อเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกที่เมนู มคอ 5 อาจารย์จะเห็นรายวิชาที่อาจารย์เป็นผู้สอนทั้งหมด ซึ่งได้ดึงมาจากระบบทะเบียน ให้อาจารย์คลิกที่สัญลักษณ์ บันทึกมคอ 5 ในรายวิชาที่ต้องการ อาจารย์จะเห็นแท็บของข้อมูลเกี่ยวกับมคอ 5 ทั้ง 6 หมวด เริ่มที่หมวดที่ 1 ข้อมูลทั่วไป จะปรากฏข้อมูลที่ระบบดึงมาจากมคอ 3 โดยอัตโนมัติ หมวดที่ 2 เป็นการบันทึกการจัดการเรียนการสอนเปรียบเทียบกับแผนการสอน โดยแบ่งออกเป็น 2 หมวดย่อย ได้แก่ 2.1 ให้อาจารย์รายงานชั่วโมงการสอนจริงเทียบกับแผนการสอน โดยบันทึกจำนวนชั่วโมงที่สอนจริง และระบุสาเหตุที่การสอนจริงต่างจากแผนการสอน หากมีความแตกต่างกันเกิน 25% ในแต่ละสัปดาห์ เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกที่ปุ่ม บันทึก ระบบจะบันทึกข้อมูลและแสดงข้อความ บันทึกข้อมูลสำเร็จ 2.2 ให้อาจารย์บันทึกหัวข้อที่สอนไม่ครอบคลุมตามแผน ประสิทธิผลของวิธีสอนที่ทำให้เกิดผลการเรียนรู้ตามที่ระบุในรายละเอียดของรายวิชา พร้อมทั้งข้อเสนอการดำเนินการเพื่อปรับปรุงวิธีสอน เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วให้คลิกที่ปุ่ม บันทึก หมวดที่ 3 เป็นการบันทึกสรุปผลการจัดการเรียนการสอนของรายวิชา เช่น บันทึกจำนวนนิสิตที่ลงทะเบียนเรียน จำนวนนิสิตที่คงอยู่เมื่อสิ้นสุดภาคการศึกษา จำนวนนิสิตที่ถอน การกระจายของระดับคะแนนหรือเกรด เป็นต้น เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วให้คลิกที่ปุ่ม บันทึก หมวดที่ 4 เป็นการบันทึกปัญหาและผลกระทบต่อการดำเนินการ โดยให้อาจารย์บันทึกประเด็นด้านทรัพยากรประกอบการเรียน และสิ่งอำนวยความสะดวก และประเด็นด้านการบริหารองค์กรที่ส่งผลต่อผลการเรียนรู้ของนิสิต หมวดที่ 5 เป็นการประเมินรายวิชา โดยให้อาจารย์บันทึกข้อวิพากษ์จากผลการประเมินรายวิชาโดยนิสิต ความเห็นของอาจารย์ผู้สอนต่อข้อวิพากษ์ ข้อวิพากษ์ที่สำคัญจากผลการประเมินโดยวิธีอื่น หมวดที่ 6 เป็นการบันทึกแผนการปรับปรุง โดยให้อาจารย์บันทึกความก้าวหน้าของการปรับปรุงการเรียนการสอน ตามที่เสนอในรายงานของรายวิชาครั้งที่ผ่านมา การดำเนินการในการปรับปรุง ข้อเสนอแผนการปรับปรุงสำหรับภาคการศึกษาต่อไป และข้อเสนอแนะของอาจารย์ผู้รับผิดชอบรายวิชา ต่ออาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตร เมื่ออาจารย์บันทึกมคอ 5 ครบทุกหมวดเรียบร้อยแล้ว อาจารย์จะต้องยืนยันการส่งมคอ 5 ภายในเวลา 30 วัน หลังจากปิดภาคการศึกษา โดยเมื่อยืนยันการส่งแล้ว จะไม่สามารถแก้ไขมคอ 5 ได้อีก ซึ่งหากอาจารย์พบข้อมูลผิดพลาด และต้องการแก้ไข ให้แจ้งต่อประธานหลักสูตร เพื่อให้ส่งกลับมาแก้ไขอีกครั้งหนึ่ง โดยสรุปแล้ว การบันทึกมคอ 5 รายงานผลการดำเนินการของรายวิชา จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งแก่อาจารย์ผู้สอนในรายวิชานั้นๆ ในการที่จะนำข้อมูลไปใช้เปรียบเทียบผลการเรียนรู้ของนิสิตแต่ละกลุ่ม ซึ่งจะนำไปสู่การปรับปรุงแผนการสอนในรายวิชาให้เหมาะสมกับผู้เรียนมากยิ่งขึ้น